วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวัน 20 ตุลาคม 2568 ความเป็นไปได้หรือความเสี่ยงในการลงทุน วันที่ 20 ตุลาคม 2568 เวลา 11:05 น.กลยุทธ์ ลุ้นทดสอบราคาที่สูงที่สุด แนวรับ 4,200 ดอลลาร์หรือ 65,500 บาท แนวต้าน 4,400 ดอลลาร์หรือ 67,500 บาท ตลาดเงินประจำวันนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากบรรยากาศการลงทุนแบบ Risk On ที่กลับมาจากความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน เพื่อยุติสงครามการค้า ซึ่งส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกทั่วหน้าขณะที่ค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตร Bond Yield ปรับตัวขึ้นซึ่งกลายเป็นแรงกดดันโดยตรงต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงจากจุดสูงสุดก่อนหน้า วิเคราะห์ทองคำอย่างไรก็ตามด้านเศรษฐกิจจีนกลับส่งสัญญาณชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดคาดว่าการเพิ่มเติม GDP ไตรมาส 3 จะเติบโตต่ำสุดในรอบปีจากปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ และผลพวงของสงครามการค้า ซึ่งอาจกระตุ้นให้รัฐบาลจีนต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เช่นการลดดอกเบี้ยการสถานการณ์นี้สร้างความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจโลก และช่วยหนุนความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์หลุมหลบภัย กลยุทธ์ ในเชิงเทคนิคราคาทองคำได้ปรับฐานจากบริเวณ 4,400 ดอลลาร์ลงมาทดสอบแนวรับที่ 4,200 ดอลลาร์ก่อนจะเริ่มดีดตัวกลับขึ้นอีกครั้ง โดยมีแนวโน้มลุ้นทดสอบระดับสูงสุดเดิม All Time High ที่โซน 4,400 ดอลลาร์ หากสามารถผ่านขึ้นไปได้อย่างมั่นคงมีโอกาสเปิดทางขาขึ้นรอบใหม่ ขณะที่แนวรับสำคัญยังคงอยู่ที่บริเวณ 4,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 65,500 บาท ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGOLD InterGOLD ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง คลิก https://www.intergold.co.th/open-account-new/